The more you connect to the truth of what Christ has done,
เพราะยิ่งคุณเชื่อมโยงกันกับความจริงในสิ่งที่พระคริสต์ทำแล้วมากเท่าไหร่
the more renovation and restoration takes place in your soul.
คุณก็จะเห็นการกู้คืนการปรับปรุงในสภาพจิตใจของคุณเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลา
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, I just want to say this from my heart.
ผมเองก็อยากที่จะพูดสิ่งนี้จากใจของผม
You know, God has called us to teach the Word of God and help people live in victory and find God's purpose for their lives.
พระเจ้าได้เรียกเรามาให้สอนถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อจะช่วยนำพาชีวิตผู้คนเข้าไปสู่ชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้า
And we've been obeying this call of God on our lives for the last twenty years.
แล้วเราก็ได้ทำตามเชื่อฟังการทรงเรียกของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรามานานหลายปีแล้ว
And, you know, we are seeing God opening more and more doors for us to accomplish this call.
ตอนนี้เราก็เห็นพระเจ้าเปิดประตูเปิดโอกาสให้กับเรามากขึ้นที่จะทำตามการทรงเรียกนี้
But I believe this,
และผมก็เชื่อ ว่า
that every time God calls someone for his mission,
ทุกครั้งที่พระเจ้าเรียกใครสักคนหนึ่งเพื่อจะมาทำภารกิจของพระองค์
He also provides partners.
พระองค์ก็จัดเตรียมผู้ที่เป็นหุ้นส่วนด้วย
And I believe that you are not listening to this by accident.
และผมเชื่อว่าคุณเองไม่ได้มาติดตามการสอนหรือศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราแบบนี้ทุกวันเป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
I believe that God has brought us together.
ผมเชื่อว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เราได้เป็นหุ้นส่วนกัน
And so we want to invite you, encourage you
เราเองก็อยากจะเชื้อเชิญคุณหนุนใจคุณ
to support this teaching ministry with your prayers.
ให้การสนับสนุนกับพันธกิจรับใช้ด้านการสอนตรงนี้ด้วยการอธิษฐาน
You know, give financially into this ministry.
ด้วยการสนับสนุนพันธกิจแห่งนี้ด้วยการเงินของคุณ
And also share the contents in social media.
แล้วก็ช่วยกันที่จะแชร์การสอนตรงนี้ในโซเชียลมีเดียของคุณ ด้วย
And I believe that when we work together like this,
ผมเชื่อเมื่อเราทำงานร่วมกันแบบนี้
uh, we can make a greater impact in our world.
เราก็สามารถที่จะสร้างผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่ในโลกของเราได้
So you need this ministry for your life.
คุณเองก็จำเป็นที่จะต้องมีพันธกิจรับใช้แบบนี้ในชีวิตของคุณ
And we also need your partnership to do more.
และเราเองก็ต้องการการเป็นหุ้นส่วนของคุณเพื่อที่จะสามารถทำงานตรงนี้ได้มาก ขึ้น
All right, so thank you in advance,
ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะ ครับ
you know, for everything you're gonna sow into this ministry.
สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะหว่านเข้ามาในพันธกิจรับใช้แห่งนี้
So we're still continuing our series on developing a healthy soul.
เราก็อยากจะแบ่งปันกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาจิตใจของเราให้แข็งแรง
So let's go back to Colossians three, one to three again.
ให้เราย้อนกลับไปดูในโคโลสีบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อสามอีกครั้งหนึ่ง
Yesterday we were talking about how we were raised with Christ above all the things that we were under in Adam.
เมื่อวานนี้เราก็ได้แบ่งปันกันไปว่าตอนนี้เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราก็อยู่สูงเหนือกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยอยู่ ในอาดัม
Now notice verse one again.
ให้เราดูในข้อที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
The first part is telling us what has already happened in Christ.
ในส่วนแรกของข้อนี้ได้บอกให้เราได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเรียบร้อยไปแล้วในพระคริสต์
It is a spiritual truth, a spiritual reality.
เป็นความจริงทางฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว
But then there's another part here.
แต่ว่ามันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งในข้อนี้
Notice it says, seek those things which are above, where Christ is.
ในประโยคต่อไปบอกว่าจงแสวงหาสิ่งเหล่านั้นซึ่งอยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
Seek these truths.
ให้แสวงหาความจริงนี้
Seek to grow in this identity.
แสวงหาที่จะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับตัวตนใหม่นี้
You know, in order to keep our soul healthy,
ในการที่จะรักษาสุขภาพจิตใจของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอได้ นั้น
remember, we need to seek what God tells us to seek.
เราก็จำเป็นจะต้องแสวงหาในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราแสวงหา
And this is where a lot of sincere Christians are missing.
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่คริสเตียนเนี่ยพลาดไปเยอะ มาก
You know, they think that because Jesus has done everything,
บางทีเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าเอาละพระเยซูทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้ว
that now they will walk in these things automatically.
แล้วตอนนี้เขาก็สามารถจะเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตได้เองโดยอัตโนมัติ
You know, it's like this,
มันก็เหมือนเป็นแบบ
right?
นี้
You buy a car,
คุณซื้อรถมาคันหนึ่ง
and the car comes fully ready for you to drive.
แล้วรถคันนี้ก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมที่คุณจะสามารถขับออกไปได้
You know, you don't have to create the engine. <laughs> The car comes with the engine, hopefully, right?
คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างเครื่องยนต์ด้วยตัวคุณเอง ก็หวังว่ารถที่คุณซื้อมาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ
You know, but how many of you understand you do have to start the car?
แต่เราเข้าใจใช่ไหมว่าการที่เราจะขับรถออกไปได้นั้นเราต้องสตาร์ทรถก่อน
You do have to kick the gas.
คุณก็จำเป็นจะต้องเหยียบคันเร่ง ก่อน
All right, so that the engine can do what it is designed to do.
เพื่อที่เครื่องยนต์จะสามารถทำงานได้อย่างที่ถูกออกแบบเอาไว้
So, so for lack of a better term, we can say we have all the engine we need to live in victory in Christ.
หรือเราอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้ว่าเรามีเครื่องยนต์อุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนหมดละเพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะได้ในพระคริสต์
But just like the car, just because it has an engine, will not move automatically.
ก็เหมือนกันกับรถไม่ได้บอกว่ามีเครื่องยนต์แล้วรถเนี่ยจะสามารถขับออกไปได้ด้วยโดย อัตโนมัติ เอง
You know, you do have to start the engine,
คุณก็จำเป็นที่จะต้องสตาร์ทรถก่อน
right? In the same way,
ในทำนอง เดียวกัน
we have all this power in Christ,
เรามีพลังทั้งหมดอยู่ในพระคริสต์
but we must seek these truths.
แต่เราก็ต้องแสวงหาความจริงเหล่านี้
Fill our soul with these truths.
เอาความจริงเหล่านี้เติมเข้าไปในใจของเราอยู่เสมอ
And you know what happens?
แล้วคุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น
Faith comes alive,
ความเชื่อก็จะมีชีวิต
and faith starts the engine.
และความเชื่อก็จะเป็นสิ่งที่คอยสตาร์ทเครื่องยนต์
Your faith
ความเชื่อของคุณ
takes advantage of the power you have in Christ,
ก็จะฉวยประโยชน์จากพลังที่คุณมีอยู่ในพระคริสต์
so that the power that you have been given in Christ
เพราะพลังที่พระเจ้าให้กับคุณในพระคริสต์นี้
can practically effectively work in your life.
ก็สามารถที่จะทำงานส่งผลอย่างมีประสิทธิภาพในชีวิตของคุณได้
That's why we need to seek.
นี่คือเหตุผลที่เราต้องแสวงหา
Seek God.
แสวงหาพระเจ้า
Seek to grow in the Word of God.
แสวงหาที่จะเติบโตเข้าใจในถ้อยคำพระเจ้ามากขึ้น
Seek intimacy with the Holy Spirit.
แสวงหาที่จะสร้างความสัมพันธ์อย่างสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
Seeking is our part.
คือการแสวงหามันเป็นส่วนที่เราต้องทำนะ
That's why it says, seek those things which are above, where Christ is.
ในข้อนี้จึงบอกว่าแสวงหาสิ่งเหล่านั้นซึ่งอยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
And notice verse two.
และให้เราดูในข้อที่สอง
Set your mind on things above and not on things in the earth.
จงตั้งความคิดของพวกท่านไว้กับสิ่งทั้งหลายที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่กับสิ่งทั้งหลายซึ่งอยู่บนแผ่นดินโลก
Now, obviously, it is not saying
ก็แน่นอนอยู่แล้วข้อนี้ไม่ได้บอก ว่า
that we ignore the daily things that we need to do in life.
เราไม่ต้องสนใจอยากทำอะไรในชีวิตประจำวันอีกแล้วล่ะ
If you are married, you do have to take care of your spouse, take care of one another.
เพราะถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานแล้วคุณก็จำเป็นที่จะต้องดูแลคู่สมรสของคุณคอยดูแลซึ่งกันและ กัน
You know, take care of the necessary things in life, in family.
คอยดูแลรับผิดชอบในสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับครอบครัว
And so, living the Christian life
การดำเนินชีวิตคริสเตียน
does not mean that we become so spiritual that we ignore the physical things of life.
ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณจ๋าจนเราไม่สนใจไม่รับผิดชอบอะไรเลยกับสิ่งที่อยู่ในฝ่าย ธรรมชาติ
But what it is saying is this,
ความหมายของข้อนี้เลยก็คือ
that our mindset, our soul,
แนวความคิดของเราจิตใจของเรา
must connect to what Christ has done.
ต้องเชื่อมต่อกับสิ่งที่พระคริสต์ทำเสร็จแล้วเสมอ
When it says here, things above,
เมื่อข้อนี้ใช้คำว่าสิ่งเหล่านั้นซึ่งอยู่เบื้องบน
it's not just talking about thinking about heaven all day long,
ไม่ได้พูดถึงการที่เราจะต้องคิดถึงสวรรค์กันตลอดทั้งวัน
or maybe not thinking about going to heaven all day long.
หรือไม่ใช่คิดว่าโอ้อยากจะไปสวรรค์แล้วตลอดทั้งวันเลย
That's not a bad thing to think about heaven.
แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งไม่ดีที่เราจะคิดถึงสวรรค์
But what it is saying is this.
แต่ความหมายของข้อนี้ก็ คือ
Notice, because it connects to verse one.
เพราะว่าข้อนี้มันก็ยังเชื่อมต่อกันอยู่ในข้อที่หนึ่ง นะ
It says Christ won the victory,
เพราะพระคริสต์นั้นมีชัยชนะ
right?
แล้ว
He was raised above all things.
และพระองค์ก็ได้เป็นขึ้นมาได้รับการยกชูขึ้นด้วยการเหนือทุกสิ่ง
He accomplished redemption.
และพระองค์ก็ทำการไถ่นั้นเสร็จสมบูรณ์ แล้ว
And now he's sitting there in the right hand of God.
ตอนนี้ พระองค์ก็เลยนั่งอยู่ที่นั่นเนี่ยที่ด้านขวาพระหัตถ์ของ พระเจ้า
This is the truth.
นี่คือความ จริงล่ะ
And so it's saying, set your mind on this truth.
ข้อพระคัมภีร์จึงบอกเราว่าให้เรานั้นน่ะจดจ่อความคิดของเราไว้ที่สิ่งเหล่านี้
These spiritual realities in Christ.
ความเป็นจริงทางทางฝ่ายวิญญาณในพระเยซู คริสต์
So when you set your mind on these realities,
เมื่อคุณจดจ่อความคิดของคุณอยู่ที่ความเป็นจริงตรงนี้
you're developing a healthy soul.
คุณก็กำลังพัฒนาจิตใจของคุณให้แข็ง แรงอยู่เสมอ
Because I'm telling you, the more you connect to the truth of what Christ has done,
เพราะยิ่งคุณเชื่อมโยงกันกับความจริงในสิ่งที่พระคริสต์ทำแล้วมากเท่าไหร่
the more Renovation and restoration takes place in your soul.
คุณก็จะเห็นการกู้คืนการปรับปรุงในสภาพจิตใจของคุณเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ตลอด เวลา
Now notice, not on the things on the earth.
ในข้อนี้บอกว่าไม่ใช่สิ่งทั้งหลายซึ่งอยู่บนแผ่นดินโลก
Things on the earth.
ไม่ใช่สิ่งทั้งหลายซึ่งอยู่บนแผ่นดินโลก
And you know, that's, that's what most of the people set their mind on every day.
แต่อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้คนมักจะตั้งความคิดของเขาเนี่ยจดจ่ออยู่กับเรื่องนี้เสมอ
You know, on the news of the world,
ไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆของโลก
on, on you know, on money and things,
หรือว่าเรื่องของเงินเรื่องของวัตถุสิ่งของ
or
ความบันเทิง
entertainment, or whatever that people spend a lot of time thinking about and setting their minds on.
หรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มักจะเป็นสิ่งที่ผู้คนมักจะคอยคิดถึงอยู่เสมอเลย
And these things fill their soul.
และเขาก็คิดว่าเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเติมเต็มจิตใจของเขา
And every single day they totally ignore Christ,
ก็เลยทำให้ทุกๆวันเนี่ยเขาไม่ได้สนใจที่จะคิดถึงพระคริสต์เลย
right? Now the scripture is teaching us believers that that's not how we live like the unbelievers.
แต่ตรงนี้ในข้อพระคัมภีร์ได้สอนเราว่าเราไม่ควรจะดำเนินชีวิตแบบนั้น ซึ่งการดำเนินชีวิตของเรามันไม่ควรที่จะเหมือนกับผู้ไม่เชื่ออยู่แล้ว
You know, most of our thinking and our conversations
โดยส่วนมากทั้งความคิดและคำพูดของเรา
should be around the truth of what Jesus has done.
ก็ควรที่จะมีสิ่งที่เป็นความจริงซึ่งพระเยซูทำเสร็จแล้วนั้นเป็นศูนย์กลางเสมอ
And sometimes we will face some rejection because of that.
แน่นอนบางครั้งเราก็อาจจะเจอกับการโดนปฏิเสธบ้าง เพราะว่าเราเป็นแบบนั้น
Because when your focus is on Christ,
เพราะเมื่อการจดจ่อของคุณอยู่ที่พระ คริสต์
it becomes challenging to have conversation with people who talk about nonsense, right?
มันก็จะเป็นอะไรที่น่าท้าทายในการที่เราจะไปคุยกับคนที่เขาคุยแต่เรื่องต่างๆของโลกนี้ตลอด
But that's something that we must, you know, take care of
แต่นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคอยปกป้องใจของเราเอาไว้ให้ดี
if we're gonna have a healthy soul.
เพราะถ้าเราอยากจะเห็นเรามีสุขภาพจิตที่แข็งแรงอยู่เสมอ
That we don't set our minds on the things of the earth.
เราจะต้องไม่ไปจดจ่อความคิดของเรากับสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลก
And I think worry defines that kind of focus,
ผมก็คิดว่าการจดจ่อแบบนั้นแหละมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลขึ้น
right?
ไง
You know, worry means we are focusing on the things of, of the world.
ความกังวลที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าเรามักจะไปจดจ่อกับสิ่งต่างๆในโลก
What, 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 when we set our minds on what Christ has done,
แต่เมื่อเรานั้นน่ะจดจ่อความคิดของเราไว้กับสิ่งที่พระคริสต์ทำเสร็จแล้ว
on the victory of Christ.
จดจ่อที่ชัยชนะของพระเยซู คริสต์
You know, every time you think about Christ sitting at the right hand of God,
ทุกครั้งที่ คุณคิดถึงว่าพระเยซูตอนนี้เนี่ยนั่งอยู่ที่ด้านขวามือของ พระเจ้า
You're thinking about his redemptive victory at the cross.
คุณกำลังคิดถึงการไถ่ที่มีชัยชนะเสร็จเรียบร้อยแล้วบนกางเขนของพระองค์
And that kind of focus makes your soul healthy.
การจดจ่อแบบนั้นมันก็จะยิ่งทำให้สุขภาพจิตของคุณแข็งแรงขึ้น
And your soul begins to be grounded in biblical identity.
และจิตใจของคุณก็เริ่มที่จะหยั่งรากลึกมากขึ้นในตัวตนจริงๆทางฝ่ายวิญญาณของคุณ
You know, it's simple, yes,
มันง่ายนะ
but it takes some effort.
แต่มันก็ต้องใช้การอุทิศทุ่มเทไงในการที่จะทำแบบนี้
It means we have to change what we seek.
นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องเปลี่ยนสิ่งที่เราแสวงหาใหม่
Right? We have to change what we set our minds on.
เราจะต้องเปลี่ยนสิ่งที่เราคิดถึงอยู่ตลอดเวลาใหม่
I'm telling you, if you simply do this,
แต่ถ้าคุณเพียงแค่ฝึกตัวเองทำแบบนี้เท่านั้น นะ
uh, your life will be transformed.
รับรองเลยว่าชีวิตของคุณอีกไม่นานจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
And people, you know, around you will see the good fruits in your life.
และผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณเองก็จะได้เห็นผลที่ดีในชีวิตด้วย
You know, we're running out of time, but verse three says, for you died, right?
ในข้อที่สามบอกว่าเพราะว่าพวกท่านนั้นตายแล้วอ่ะ
The old you died.
คือตัวเก่าของคุณตาย แล้ว
And now your life, the present life that you have,
แล้วตอนนี้ชีวิตของคุณที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน
your identity is hidden with Christ.
ตัวตนจริงๆของคุณถูกซ่อนไว้กับพระคริสต์ใน พระเจ้า
You know, it's amazing what the Holy Spirit is revealing to us if we really think about it.
ตรงนี้ถ้าเราคิดทบทวนดีๆนะเราจะเห็นว่าโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยความจริงนี้กับ เรา
And I believe this is the key to a healthy soul.
และผมเชื่อว่าตรงนี้แหละเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณมีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรง
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for the new life we have in Christ.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่ที่เรามีในพระเยซู คริสต์
And we declare we are brand new in Him.
แล้วเราขอประกาศว่าเรานั้นเป็นคนใหม่แล้วใน พระองค์
So help us to walk in this reality every day.
ขอพระองค์ช่วยเราที่จะดำเนินชีวิตในความจริงนี้ด้วยทุกๆวัน
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. Have a good day today.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้